ก็จะได้นิมนต์พระอาจารย์มหาแสนพล สีลานุโลโมได้กล่าวสัมโมทนียกถาสักตามสมควรแก่เวลาก็ขอกราบอาราธนาครับผม
ก็ขอ ความสุข สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงบังเกิดมี แด่บรรดาญาติโยม ทุก ท่านทุกคน ที่มีศรัทธาภาษาทะ เลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา วันนี้นับว่าเป็นวันสำคัญ อีกวันหนึ่ง ของชาวพุทธศาสนิกชน เนื่องจาก ฤดูนี้ เป็นฤดูกาลทาน ซึ่งชาวบ้านทราบกันว่าเป็นเดือนแห่งการทอดกฐิน ถือว่าเป็นบุญพิเศษ1 ปี พระจะรับได้เพียงครั้งเดียว หมายถึงพระสงฆ์เนี่ยรับได้เพียงครั้งเดียว แต่ญาติโยมทอดได้หลายครั้ง และมีเวลาเพียง1 เดือนเท่านั้นตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 11จนถึงวันลอยกระทง หมดเขตแค่นั้น ปีนี้ก็จะไปตรงกับวันที่ 27 พฤศจิกายนวันนั้นเป็นวันสุดท้ายที่จะทอดกฐินได้ หลังจาก 27 พฤศจิกายนแล้วหมดเขตกฐินไปทอดกฐินไม่ได้แล้ว ฉะนั้นจึงเรียกว่าเป็นทานพิเศษเป็นกาลทานทำได้เฉพาะกาลเวลา ฉะนั้นวันนี้ เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ของเราท่านทั้งหลาย ทั้งพระทั้งโยม มีบุญร่วมกันมาทำด้วยกัน นะซึ่งเป็นกาลทานอันยิ่งใหญ่บุญพิเศษ ปีหนึ่ง อย่างวัดนี้ก็รับได้ครั้งเดียว แต่ผ้าป่าก็รับได้เรื่อยไป ส่วนกฐินเนี่ยพระที่นี่ก็รับได้1 เดือน เหมือนทั่วๆไปนะ ที่ไหนก็รับได้เพียง1 เดือนมีเวลาเท่านั้น โดยเฉพาะปีนี้อาตมาภาพรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งทีเดียว ที่คุณโยมศรีอุไรพร้อมทั้งบุตรธิดา แล้วก็คณะญาติผู้มีศรัทธา จากปทุมธานีจาก จังหวัดเชียงราย ซึ่งได้มีศรัทธา น้อมนำผ้ากฐิน แล้วก็จตุปัจจัย ไทยธรรมไทยทานทั้งหลาย น้อมมาถวายพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาท่วนไตรมาส ในวัดหนองกราดนี้ รู้สึก ปลาบปลื้ม ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้ให้ความเมตตา มาตั้งแต่ต้นไม่ใช่เฉพาะครั้งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นอยู่นี้ ครอบครัวของเอี้ยวเจริญลาภ ได้ช่วยมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นศาลาหลังนี้ ทุกส่วนของศาลา ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นั่งอยู่นี้นี่ห้องนี้ห้องใหญ่เนี่ย เป็นของตระกูลเอี้ยวเจริญลาภทั้งหมด <coughs> ที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยที่เห็นโยมเห็นอยู่เนี่ยเป็นของเอี้ยวเจริญลาภทั้งหมดเลยทั้ง5ห้องเนี่ย เป็นเจ้าภาพปูพื้น แล้วก็ยังมีส่วนต่างๆพระพุทธรูปนี้ก็ของเอี้ยวเจริญลาภพร้อมคณะนี่รูปหินเนี่ยหลายแสนบาท เพราะฉะนั้นจึงถือว่าตระกูลเอี้ยวเจริญลาภนั้นมีอุปการะคุณแก่วัดหนองกราดเป็นอย่างยิ่งพร้อมทั้งมีอุปการะต่อพระพุทธศาสนาด้วย จึงขออนุโมทนาขอบคุณไปทางคุณโยมศรีอุไรพร้อมทั้งบุตรธิดาและก็คณะศรัทธาญาติมิตรทั้งหลาย ที่ได้มีศรัทธาเข้ามาช่วยอุปถากอุปถัมภ์บำรุง พระพุทธศาสนาและวัดหนองกราดด้วยดีเสมอมา ตั้งแต่ต้น บัดนี้ท่านก็ยังเมตตาในวันนี้ได้มาเป็นเจ้าภาพเป็นประธานทอดกฐินณวัดหนองกราดนี้ ซึ่งวันนี้ โยมมาเป็นประธานทอดแล้วได้ถวาย จตุปัจจัยเป็นเงินจำนวน1 ล้านบาท เพื่อได้สมทบเพื่อจะสมทบการก่อสร้างซึ่งได้ เล่าโยมไปพอสมควรแล้ว กำลังสร้าง ศาลาบำเพ็ญกุศล ศาลาสวดศพทางด้านโน้น ซึ่งเริ่มสร้างมาตั้งแต่เดือนเมษายนซึ่งมีพระอาจารย์สมุสุทธิพงศ์ สิริวัฒโนที่ห่มชุดเหลืองๆท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดชมพูเวกมาเป็นประธานสร้างให้ เราก็ช่วยท่านเพราะฉะนั้นก็ขอ บอกแล้วก็กล่าว เล่าให้โยมทั้งหลายฟังว่าจตุปัจจัยในส่วนที่โยมศรีอุไรพร้อมทั้งบุตรธิดา และคณะญาติผู้มีศรัทธาน้อมนำมาถวายทอดกฐินในวันนี้จำนวน1 ล้านบาทนั้น จะขออนุญาตเอาไปสมทบ สร้างศาลาบำเพ็ญกุศลซึ่งตั้งงบเอาไว้ประมาณ4 ล้านบาท ได้เริ่มมาแล้วตั้งแต่เมษายน ท่านทั้งหลายจงช่วยอนุโมทนาสาธุการ ในคุณ ดี คูณเอี้ยวเจริญลาภพร้อมทั้งญาติมิตรสหาย รวมไปทั้งรวมถึง ญาติโยมทั้งหลายชาวบ้านหนองกราดและบ้านใกล้เคียงทุกๆคน ทุกคนเลย ทั้งญาติโยมที่มาจากปทุมมาจากเชียงรายแล้วก็ญาติโยมของเราด้วย ขออนุโมทนาขอบคุณ ทุกท่านทุกคนเลยทีเดียว ว่าได้ร่วมด้วยช่วยกันก่อสร้างในครั้งนี้อันนี้ก็แจ้งให้โยมทราบ ฉะนั้น ตระกูลเอี้ยวเจริญลาภ ได้สนับสนุน อุปถากอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาวัดวาอารามรวมทั้งพระสงฆ์ในบ้านหนองกราดนี้มาเป็นเวลาตั้งแต่เริ่มต้นที่สร้างศาลาหลังนี้เป็นระยะ10 กว่าปีแล้ว อาตมาไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดเป็นเครื่องตอบแทนอุปการะ ตอบแทนท่านทั้งหลาย นอกจาก ขอให้บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจทำ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ทั้งหมด จงช่วยดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการ จงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์ มั่งมีสีสุขพ้นจากความยากจนเข็ญใจ ปราศจากภัยพิบัติอุปัตวันตรายเหตุร้ายทั้งปวง ด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอญเจริญพร
สาธุ